พุทธังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉา
คุณผู้ชมครับรายการพระเครื่องเมืองสยามนะครับดำเนินมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับเรียกได้ว่าตลอดเวลาที่คุณผู้ชมติดตามรายการมานะครับมีประโยชน์ต่างๆนะครับให้คุณผู้ชมได้นำไปปรับใช้ในการนิยมในการสะสมพระเครื่องและพระบูชาของคุณผู้ชมครับและแน่นอนฮะเราอยู่กันในเรื่องราวของหลวงพ่อคูณกับคุณหนุ่มโคราชครับมาต่อกันเลยฮะครับผมคุณหนุ่มครับ
เอ่อเหรียญเหรียญนี้ฮะเหรียญนี้ฮะ
เป็นไงฮะต่อไป นี่ครับผมนี่คือ
เอ่อเจริญพรบนครับ
ขออนุญาตนะครับนำออกมาจากซองได้ไหมฮะ
ได้ครับได้ครับ
ครับผมนี่
เจริญพรบนปีสามหก
ครับผมเจริญพรบนปีสามหก
ออกวัดบ้านไร่ฮะ
ครับผมน่าสนใจไงบ้าง
เพราะว่าคนส่วนมากที่นำไปใช้อ่ะเกี่ยวกับเกี่ยวกับค้าขายอ่ะ
ครับ อื
เออแต่สังเกตด้านหลังจริงมีคำว่าเมตตามหานิยมอยู่ครับหลังเหรียญฮะ
ม ครับ ครับผม
เนี่ย คำว่าเมตตามหานิยมครับ
นี่ฮะ ครับผม
ครับผม
ก็จะให้ผลเกี่ยวกับการมีเสน่ห์เมตตาค้าขายเป็นหลัก
อ่า ครับ ใช่ผมครับผมติดต่อค้าขายดีข้าราชการก็ดีติดต่อเจ้านายดีฮะ
นะครับ ครับ อืม อ๋อใครที่มีเจ้านายต้องทำงานเกี่ยวกับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเหมาะ
ครับ ครับ
นะครับนี่เอาละครับแล้วเป็นไงฮะ ความพิเศษความสวยงาม
ความสวยงามอยู่ที่ใบหน้าแล้วก็อยู่ตรงโค้ดคำว่าคูณนะครับ
ครับผมอืมตรงนี้อะฮะ
ครับผมฝั่งขวาฮะ
ตรงนี้ตรงนี้ใช่ไหมครับ ครับผม
จะมีเอกลักษณ์ก็คือนอเนนจะมีอาจะมีตวัด
ครับ อ๋อครับผม
ครับแล้วจะมีเสี้ยนอยู่ตรงตรงหลังนอเนนตรงตรงตรงเลยคำว่า
นี่ ครับผม
ตรงนอเนนนะครับ
ครับผมนี่จะมีเสี้ยนอยู่
ครับ
นะฮะและในส่วนของตัวตัดด้านข้างล่ะครับ
ตัวตัดด้านข้างอ่าก็จะมีตำหนิอยู่ตรงนี้ฮะ
ไหนครับ
สองบั้งฮะสองบั้งเนี้ย สังเกตได้ง่าย
นี่ตรงนี้นะฮะ
ครับผม
อ๋อนี่นี่นี่ใช่ไหมฮะ
อ่าฮะฮะฮะ
ครับผมซึ่งต้องมีทุกเหรียญ
มีมีทุกเหรียญ
ครับผมนี่
ครับ
นะครับแล้วก็เป็นตัวตัดแบบทีเดียวขาดเลย
ครับ
อืมอ่ะเอาละครับ ในส่วนของของเลียนแบบเป็นไงใกล้เคียงไหม
ของใกล้เคียงส่วนมากของเลียนแบบเนี่ยใบหน้าของหลวงพ่อจะอูม
ครับอูมนี่หมายถึงว่าบวมดูบวมๆถูกไหม
จะอูม บวมบวมจะบวมบวมแล้วคนนี้พื้นพื้นเหรียญก็จะไม่แน่น
ครับผม
ครับ
อ๋อ ครับของของแท้เนี่ยพื้นเหรียญต้องแน่นๆแบบนี้
ครับแล้วตัวหนังสือก็ชัดคมชัดของแท้ครับ
ครับผม ของเลียนแบบนี้ไม่ไม่ชัด
ไม่ชัด
คือหนึ่งหน้าหลวงพ่ออูมสองตัวหนังสือไม่คมชัดสามผิวเหรียญไม่ได้
ครับ ครับแล้วก็โค้ด
นะครับแล้วตัวตัดนะเป็นไง
ตัวตัดก็ ไม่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 ใกล้เคียงฮะ
อ๋อไม่ใกล้เคียงนะครับผมแล้วโค้ดเป็นไงฮะโค้ด
ครับ โค้ดก็ จะเบอร์
จะเบอร์
ครับ
ต่อไปครับ
สิ่งที่น่าสนใจต่อไปนี่คือ
ครับผม
เหรียญฉลองพัดยศครับ
ครับผมนี่
ปีสามห้า
เอาละครับ นี่ เป็นไงครับความน่าสนครับ
เหมาะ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 ตรงที่ว่า หน่วยงานข้าราชการถ้าต้องการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งอันนี้เป็นเหรียญเหรียญฉลองพัดยศ
ครับ อืม ครับผมอ๋อเพราะคือการเลื่อนตำแหน่งด้วยนะครับผมนี่
ครับผม ของหลวงพ่อคูณปีสามห้า
ครับผม
เป็นในหลวงพระราชทานให้ครับ
โอ้โหครับผม เป็นไงฮะเอ่อของของเลียนแบบมีไหม
ราคา ของเลียนแบบมีแล้วแต่ว่าตรงขอบตัดด้านล่างนี่ฮะ
ครับผม ครับ
ตรงเนี้ย
ครับ
ถ้าถ้าเป็นของเก๊เนี่ยเขา
ตรงมุมแหลมพอดีเนี่ยนะฮะ
อ่ามุมแหลมเนี่ยเขาเขาจะคมเลยแต่ของเก๊เอ้ยแต่ของแต่ของแท้เนี่ยจะมีรอยก็เรียกว่าอะไรนะทู่ๆอ่ะ
ครับผม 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 อ๋อ คือของแท้เนี่ยจะต้องทู่
ไม่
ถูกไหมฮะ
ครับผม
แต่ถ้าเกิดของเก๊เนี่ยเขาจะคมผิดปกติ อ๋อ
ใช่แล้วก็จะมีรอยฟันเฟืองตรงเนี้ยสี่เส้น
ครับผม
เนี่ยตรงเนี้ย
ครับผมเนี่ย
ข้างละสี่เส้น
ข้างละสี่เส้น
ครับ
รวมสองข้างเป็นแปดเส้น
ครับ
นี่
จะมองเห็น
ครับผมอ่าฮะ เห็นอยู่ครับ อืม นี่ แล้วในส่วนของความคมชัดของของเลียนแบบเป็นไงฮะ
ของคุมชัดก็จะบวมๆเหมือนกัน
อ่าบวมๆเหมือนกัน ครับผม
ของของแท้ก็จะผิวผิวอ่าแน่นตึง
อืม ครับ ถ้าเกิดถามถึงเอ่อเนี่ยพระเครื่องของพ่อคูณเนี่ยรุ่นไหนที่ที่ของเลียนแบบเขาทำได้ดีมากเรียกได้ว่าโดนกันเยอะเลยมีไหม
ตอนนี้ที่นิยมก็
ครับ
ถ้าโดนกันเยอะก็น่าจะเป็นอ่าเจริญพร
ครับผมเจริญพรก็คือนี่ ถูกไหมฮะ
อ่าเจริญพรบนฮะ
อ๋อเจริญพรบน
น่าเป็นเหรียญนี้ฮะ
นี่เป็นเหรียญนี้ นะฮะคุณผู้ชมต้องระวังนะฮะอันนี้คืออาจจะโดนได้ง่ายๆเลยถ้าโลภใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ครับ
นี่นะครับเนี่ยคือเหรียญนี้แหละเจริญพรบนต้องระวังเพราะว่าพี่หนุ่มบอกว่าของของเลียนแบบนี้ทำได้ดีทีเดียวใช่ไหมฮะ
ทำได้ดีแล้วฮะ
ครับผมอ่ายังไงก็ระวังกันหน่อยอ่าต่อไปครับพี่พี่หนุ่มฮะ นี่น่าสนใจครับผม
เอ่อเหรียญพระคูณ
มาเลยฮะครับผม
อ่าเจ็ดหรือกล่าวถึงรุ่นอ่ารุ่นแรกครับปีสองพันสิบสอง
ครับผม นี่อ่านี่คือเหรียญ
รุ่นแรก
รุ่นแรกเลยนะครับอันนี้เราไม่นับภาพถ่ายนะ
ครับผม ครับ
ครับผมแต่ว่าภาพถ่ายในก่อนเหรียญรุ่นนี้
ครับผม
ครับผมเอาละครับเป็นไงฮะความพิเศษอยู่ตรงไหนยังไงฮะ
เอ่อตัวตัวหนังสือเนี่ย
ครับ
จะมีอ่าเส้นเสี้ยนขึ้นมาเยอะ
ครับ
ตรงคำว่าหลวงพ่อคูณหรือตรงกกอไก่กับยอยักษ์เนี่ยมันจะมีเสี้ยนวิ่ง
ครับ อืม
วิ่งกระจายครับ
ครับผมนี่นี่คือจุดเด่น
จุดเด่น
ในการดูแล้วมีตรงไหนอีกฮะ
แล้วก็ห่วงห่วงเหรียญนะครับ
ครับผมเป็นยังไงฮะ
ห่วงเหรียญจะปิ้น
อืมครับก็
พระรุ่นเก่า
ก็เป็นห่วงเจาะเหมือนกัน
ครับผม
ครับแต่จะมีเนื้อเกินมาเยอะ
ใช่ครับ
ครับ ตัวตัดนะฮะ
ตัวตัดตัวตัดรุ่นรุ่นนี้เนี่ยมันจะตัดอ่าตัดตรงๆครับ
ครับผม
จะตัดละเอียด
ครับแต่ว่าแหมคุณผู้ชมใบหน้าเนี่ยผมว่ายังไม่ค่อยเหมือนหลวงพ่อคูณสักเท่าไหร่นะ
ใช่ฮะ
ครับผม อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นเหรียญรุ่นที่หนึ่งด้วยนะฮะ
ครับผม
ครับผม
ต่อไป
นี่ไหม
อ่าเจริญพรล่าง
ครับผมนี่เจริญพรล่างนะครับ
ครับผม
ครับ
เจริญพรล่างเนี่ยเอ่อก็คือ จะบอกว่าไงดีล่ะ จะมีเจริญพรบนก็เจริญพรล่างก็คือก็จะเมตตามหานิยมเหมือนกันพุทธคุณนะครับก็คือราคาจะย่อมกว่าเจริญพรบนหน่อย
ครับ อืม ครับผมอื
จะเหมือน
ม
เหมือนหลวงปู่ทิมอะราคา
ครับผมครับอ๋อ
อ่าก็อยู่หลักพัน
ครับผม
ไปหาหมื่น แล้วทีนี้จุดจุดจุดที่เราต้องดู
สวยงาม ครับ
ก็คือลักษณะการปั๊มเหรียญเนี่ยมันจะมีวงเดือนตรงนี้ครับ
ครับผม
ตรงตรงตรงขอบเหรียญครับด้านหน้าเนี่ย
ครับผม
อ่าจะมีขอบขอบเหรียญ
ตรงหูเหรียญเนี่ยนะฮะถูกไหม
ตรงหูเหรียญฮะอาจจะมีขอบเดือนจะมีอ่าวงเดือน
ครับผม
แล้วก็นี่นี่ตามขอบเหรียญนี่ก็จะมีฮะวิ่งวิ่งทั้งเหรียญ ด้านหน้า
อ๋อ
เป็นรอยวิ่ง
สำคัญต้องมีสำคัญต้องมี
ต้องมีแล้วด้านหลังปั๊มปั๊มจะขยื่นนะครับสังเกตดูง่าย
ครับผม ฮะ
อ่าตรงตัวหนังสือเนี่ยจะมีตัวตัวขยื่นเป็นขยื่นขยื่น
ครับเหมือนซ้อนกันอยู่
ใช่ครับ
ครับผม อืมอ๋ออันนี้ชัดเลยอันนี้ชัดเลยฮะ
ครับ
ครับผมอ่า เอาละขออีกสักองค์นึงครับปิดท้ายครับผม
ปิดท้ายเหรอ
ที่ อยากจะนำเสนอให้คุณผู้ชมได้ดูเป็นประโยชน์
ประโยชน์ เอาองค์หลักๆแล้วกัน
เอาเอาโอ้โหนี่ฮะเอาละครับนี่
นี่
นี่ โอ้โห
กิ่งยานวิทยาคม
ครับผม โอ้โหคุณผู้ชมฮะ รางวัลที่หนึ่งด้วยนะ
ครับ
ติดรางวัลมาแล้วนะครับขออนุญาตสัมผัสได้ไหม
ครับ ได้ครับได้ครับ
ครับผม นี่ฮะ เป็นไงครับพี่
สร้างเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า
ความพิเศษ ครับผม
อ่าคือสร้างตอนที่ว่าอ่าเป็นเกี่ยวกับฉลองสมณศักดิ์ของหลวงหลวงพ่อ
ครับ
ก็เรียกว่าฉลองพัดยศนะฮะ
ครับ
อ่าแล้ว พุทธคุณสวยงาม
ครับ
ลักษณะเขาเรียกว่าเลียนแบบอ่าพวก อ่าพวกกิ่งที่ว่าเป็นรุ่นเก่าๆ
ครับ ครับผมกิ่งวัดบวร
อ่า ใช่ครับอ่ารุ่นเก่าๆแล้วจุดตายหลักๆเลย
ครับผมอืมนี่ ครับผม
ดูที่โค้ดฮะ
ครับผมด้านหลัง
ดูดูดูที่ตัวเลข
ครับผมตรงนี้
ตัวเลขต่อ ครับผม
ของเลียนแบบเขาไม่มีฮะหรือว่าเขามีแต่ว่า
มีแล้วมันมันมันเบอร์เบอร์ตื้นๆฮะลักษณะลักษณะถอด
อ๋อ ครับผมอ๋อครับผม
แล้วก็ดูอ่าฐานข้างล่าง
ครับ
จะมีรอยตะไบละเอียด
ครับผมอืมนี่ตะไบ
ครับผม
ตะไบนี่ต้องเป็นแนวนี้หมดไหมทุกองค์มีมีโอกาสที่จะอย่างนี้ไหมหรือว่าต้องแนวนี้ทุกองค์
มีมีแต่ต้องจะต้องละเอียด
อ๋อครับผมคือเบอร์ตะไบเนี่ยใช่ไหมฮะเส้นต้องละเอียดแต่ว่าวิถีการตะไบแต่ยังไงก็แล้วแต่เป็นไปได้หมด
ครับ ครับ ครับผม
ครับผมอ๋ออันนี้นี่เอาละฮะคุณผู้ชมครับนี่คือเคล็ดลับในการดูนะครับ โอ้โหสวยงามมากเลยฮะองค์นี้ครับเอาละครับวันนี้ก็เรียกได้ว่าได้สาระประโยชน์นะครับเกี่ยวกับพระหลวงพ่อคูณ จากผู้ที่มีความศรัทธานะครับจากองค์หลวงพ่อคูณเป็นทุนอยู่แล้วนั่นคือคุณหนุ่มโคราชครับวันนี้ขอขอบคุณคุณหนุ่มมากๆครับที่มาแนะนำเรื่องราวดีๆนะครับแล้วก็
ครับผม ครับครับ
มาแบ่งปันความรู้เกี่ยวกับหลวงพ่อคูณให้คุณผู้ชมได้นำไปต่อยอดกันขอบคุณมากเลยครับ
ได้ครับ ครับ
คุณผู้ชมครับหมดเวลาของรายการพระเครื่องเมืองสยามแล้วนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่อยากติดต่อรายการของเรานะครับติดต่อรายการของเราได้ตามช่องทางดังต่อไปนี้ครับช่องทางที่หนึ่ง Facebook slash Miracle Thai ครับช่องทางที่สอง miracle underscore ch at hotmail dot com คุณผู้ชมสามารถโทรศัพท์และเขียนจดหมายนะครับมาบอกเล่าเรื่องราวต่างๆแนะนำติชมรายการได้ตามหมายเลขที่ปรากฏอยู่ทางด้านล่างนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการเข้าร่วมกิจกรรมใหม่ๆภายในช่อง Miracle ของเราครับคลิกไปดูไปอัปเดตกันได้ครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท มิราเคิลแชนแนลทีวี ดอท คอม ครับก่อนจากกันในวันนี้นะครับขอให้บารมีและความศักดิ์สิทธิ์ของพระเครื่องพระบูชาทุกองค์ครับที่เราได้รับชมในวันนี้ได้โปรดดลบันดาลให้คุณผู้ชมทุกท่านนั้นประสบแต่ความสุขความเจริญไม่เจ็บไม่จนนะครับวันนี้ผมและคุณหนุ่มลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับท่านผู้ชมอยู่ทางบ้านครับถ้าสนใจวัตถุมงคลรุ่นมงคลเทพทักษิณนี้นะครับท่านติดต่อมาอย่างที่สมาคมพระเครื่องพระบูชาไทยได้เลยนะครับ ผมเชื่อเหลือเกินว่ารุ่นนี้ไม่ผิดหวังครับของดีอยากได้ไว้บูชาครับ
มงคลเทพทักษิณเนี่ยนะฮะเป็นวัตถุมงคลที่มีน้อยนะครับแล้วก็มีคุณค่าอย่างสูงนะครับ ท่านที่สนใจนะครับ รีบหาครับเพราะว่าจำนวนจำกัดแล้วตอนนี้ได้ข่าวว่าทุกสายวิ่งมา ต้องการบูชามงคลเทพทักษิณครับ
พุทธังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉา